ความเร็วเกินครับพี่
ครับผม
ตรงนี้ก็ได้พี่ไม่ใช่ไปไหนเนี่ย
ไปไหนล่ะก็จอดไงลุง
ไปไหน
ไปโคราชครับ
เอายังไงปรับตามกฎหมาย 5,000 บาทขั้นต่ำ500ความเร็ว กล้องจับอยู่รถเราวิ่งมาเกิน ฮะ
500เลยเหรอ
ใช่ความเร็วนะ ตามกฎหมายนะสูงสุด 5,000 บาทขั้นต่ำ500นะ
เฮ้ยแมนอยู่บ่
เอาโยมโกหกเองได้ทำไม เอายังไงจะรู้จะคุยกัน
คุยที่ไหนครับ
เนี่ยกับพี่นี่แหละยังไงถ้าลงไปปรับข้างล่างปรับเต็ม500นะ ถ้าตรงนี้ปรับ200เอาไหม
พี่เขียนใบเสร็จให้ไหมนะ
ไปเสร็จผมไม่ออกเพราะมันออกไม่ได้เพราะว่ามันต้องออกเต็มนะครับ500ความเร็ว ถ้าปรับตรงนี้ผมปรับแค่200เอา ปรับให้ผมเลยเหรอ
ครับ
เอาไป